นี่จ้ามาถึงแล้วก็มาทำบุญเนาะซื้อพระกัน แล้วก็มาเดินไปขึ้นเขานะจ๊ะ เราไม่ต้องซื้อตั๋วเนาะเพื่อนๆ เราก็จะเดินขึ้นไปอย่างเดียวเลยไปจ้าบรรยากาศสันเขื่อนเนาะ ใครที่เคยไปไปแล้วเนาะก็จะเห็นแบบบริเวณสันเขื่อนแล้วก็จุดชมวิว ถ่ายรูปซะหน่อย โอเค นี่ก็เป็นอ่าเป็นเบอร์เนาะที่ว่าเอาไว้โทรฉุกเฉินเงี้ยเผื่อเดี๋ยวเราไปเดินป่าเงี้ย อันตรายเงี้ยเราก็จะโทรหาได้เนาะ ไหว้พระเอาฤกษ์หน่อยจ้า พกไปด้วยนะเดี๋ยวเป็นลม เดอะแก๊งเราก็ยังอยู่กันครบนะจ๊ะ ไปเลยเดินทางกันแล้ว
เปียกเปียกส่งยายก่อนส่งยายก่อน ส่งเมียด้วย อุ้ย ชิคชิควะ เปียก
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet.
พลุงพลัง
Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep.
อะไร
Something's gonna bring the change.
หาอะไร
Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping
ตามพี่มาอีหนู
they say
ชิคชิคอะ
never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand
ไปจ้านางเอกของงานเราเนาะก็คือยายดำอายุเจ็ดสิบเจ็ดขวบนะคะเพื่อนๆยายดำเก่งมากยายดำนี่ไม่บ่นสักคำเลยนะคือแรงฮึดกว่าป่าอีกนะเอาจริงๆแรงนางเยอะมากแล้วก็แบบคอยมีบอดี้การ์ดเคียงข้างกาย ที่ดีนั่นเอง อันนี้เราก็มานั่งพักกันเนาะเพื่อนๆระหว่างทางเราก็แวะกินน้ำกินปลากินข้าวกันก่อน ยายดำสู้ตายจ้า ระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเนาะว่า ต่อไปเราเดินมันจะเป็นยังไง อันนี้เก็บบรรยากาศตอนนั่งพักกินขนมมาให้ดูเนาะ ไปต่อเลยจ้า เอายาดมมาล่อยายดำหน่อย จะได้มีแรง
เราต้องเก็บสถานการณ์ ระวังระวัง โอ้โห คุยมีน้ำด้วย อย่านั่งก่อน โห โอ้ my god เฮดำเก่งมาก
โอ้เพื่อนๆคือพี่บีนะกับพี่แจงนะดูแลยายดำดีมากตลอดทางคือแบบ take care ดีมากดูแลคอยถามไถ่น่ารักมากเลยอะสองคนผัวเมียเนี้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาทำให้อ่าทริปนี้แบบดูสนุกมากขึ้นเนาะขอบคุณค่ะ
สุดยอดอะ ไอ้มึงกูกูได้โล โหชันจัด ยายยายเข้าวินยายเดี๋ยวตูดหายใจไม่ออก อย่าปล่อยไหลพัด เอาไปมึงขึ้นไป ถ้ามึงกิ้งนี่กูแย่ตูดเลยนะ อุ้ยสูงแล้ว อันนี้คือจุดชมวิว จุดชมวิววิวมากเลย <laughs> นี่ไปอาบน้ำที่ไหนมาเนี่ย ฝนตกแรงมาก
ถ่ายถ่ายถ่ายให้กูแนวนี้หน่อยดิ ไปอยู่ตรงนู้น คนดีคน
คนดีของชาติไอ้ เป็นนิสัยไงที่บ้านเก็บที่บ้านที่บ้านรกก็เก็บ ไปยังไงต่อละทีนี้เปียกครับ ชึ้ง รอพี่รดน้ำเสร็จ เดี๋ยวเปียก
ตรงนี้จะเป็นมุมค่อนข้างที่จะชันเนาะ แล้วก็หินเยอะมาก ยายดำก็แบบ คือใจนางแบบได้มากอะ่ะ คือนางไม่ไม่ท้อนะ แล้วก็ไม่ถอยด้วย กลายเป็นนางให้กำลังใจพวกเราด้วยนะว่าแบบอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วหนูเอ้ยว่ายายเก่งมากจริงๆยายดำสุดยอดเลยค่ะ
จับมาหน่อยสิแล้วจับมา จับหน่อยสิ
หน้าโหดมาก แต่ฝนตกชื้นๆก็ดีเนาะมีหยดน้ำ
โห
ให้ยายน้ำ
<laughs> อันนี้มึงเปียกน้ำเหรอเนี่ย เปียก ล้มแล้วกูเรียบร้อยหนึ่ง
ถลอกแป๊บนึงเอ้ยถลอกนิดเดียวถลอกแป๊บเดียว
เชี่ย ต้องคอยหลบรถ
นี่เพื่อนๆเราก็จะถึงข้างบนแล้วนะ ข้างหน้านี่เองเห็นไหม คือแบบโอ๊ยหายเหนื่อยมากพอเรามาถึงแบบจุดนี้ เย้เย้เย้ไปกันเลย ถึงเวลาที่รอคอยนะจ๊ะ ถึงเขาคิชฌกูฏข้างบนแล้ว โอ้บรรยากาศคือคนเยอะมากๆเลยเนาะ เราก็มาไหว้พระกันก่อน ทำบุญกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะเดินรอบๆเขา เอาตังเข้าไปโยนในรอยพระพุทธบาทเนาะเพื่อนๆ ระหว่างนี้ก็ถ่ายรูปชิลๆกับวิวแบบดีๆไปก่อนนะจ๊ะ นี่จ้าเป็นรอยพระพุทธบาทเนาะ เพื่อนๆก็เข้ามากราบไหว้บูชาได้ นี่ก็เป็นวิวข้างบนเนาะ เพื่อนๆเก็บบรรยากาศวิวข้างบนสวยๆกันได้เลยนะจ๊ะ นี่จ้า เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้เลยนะ น่ารักมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วย กันดูแลยายดำเนาะ เห็นไหมยายดำยังเดินขึ้นเขาได้เลย เพื่อนๆก็ต้องเดินได้สิ ยายดำเก่งมากมาย สุดยอดเลยจ้า นี่ก็เป็นตั๋วขากลับเนาะ เราซื้อตั๋วขาลงเนาะ เพราะว่าเราเอ่อเริ่มจะเดินกันไม่ไหว <laughs> โอเค บายบายก่อนนะจ๊ะ สำหรับทริปนี้ก็สนุกมากๆเลย เสื้อผ้าก็เปียกปอนเลอะเลอะกันไป หัวเข่าก็ถลอกกันไป แต่มีความสุขมากๆเลยนะจ๊ะ ไปเที่ยวครั้งนี้คือดีมาก ตรงที่แบบยายดำไปด้วยเนาะ ยายดำคือพิสูจน์ให้พวกเราหลายๆคนได้เห็นนะว่าแบบ ยายอายุวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีอ่ะ คือแบบเดินขึ้นเขาคิชฌกูฏได้ แล้วนางแบบมีความสู้มากๆเลยนะเพื่อนๆ คือนางแบบเจอเพื่อนๆแบบร่วมทางเงี้ยนางก็แบบสู้ๆนะไปต่อเลย ยกมงให้นางไปเลยจ้า บ๊ายบาย